เนาะ มันจะกดวนเนี่ย กดไปเรื่อยๆ เห็นไหมดูนี่ อย่าไปรัว
วิธีการเลือก
เย็นๆ
นะครับ
เปลี่ยนโหมด
เปลี่ยน lead นี่นะคะ กดนี่นะ ใจเย็นๆนะ อย่าไปรัวนะ
เลย
เออมันจะเลย แล้วก็จะตกใจนะคะ ปุ่มนี้ไม่ขึ้น ปุ่ม mark mark มันจะขึ้นเห็นไหม epinephrine atropine lidocaine เราให้ยาอะไรตอนไหน สามารถ mark ให้เขา มันก็จะขึ้นมานะคะ Print strip อยู่ตรงนี้นะคะ ปุ่ม summary จะ sum EKG ออกมาตลอดการ CPR ของเราเนาะเพิ่ม amplitude ตรงไหน ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ปุ่มลดปุ่มเพิ่ม amplitude อยู่นี่นะ นี่เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมเห็นไหมเนี่ยขึ้นลงตรงนี้นะคะ เพิ่มตรงนี้ลดตรงนี้นะคะ นะ pace ฟังก์ชัน pace อยู่มุมนี้นะเปิดฟังก์ชัน pace ขึ้นมา มันจะเขียนเป็น pace ยังไม่ได้เปิดใช้มันเขียน pacer stop นะคะ โหมด demand mode เลือกโหมดตรงนี้เนาะ จะใช้ demand mode หรือ fix mode นะคะเพิ่ม rate ตรงนี้เลย มันจะมีเครื่องหมายบอกเราอยู่แล้วนะคะ output ตรงนี้ แต่อย่าลืม pace start stop ตรงนี้นะคะ จะเปิดใช้ต้องกด start เนาะ ตอนนี้มันไม่ได้ต่อคนไข้จริงนะคะเนาะอ่ะฟังก์ชัน pace จะทำงานเนาะ เราจะต้องต่ออะไรบ้างนะคะ ต่อสาย lead EKG อย่าลืมต่อสาย lead EKG เพราะมันจะต้องอ่าน EKG คนไข้ด้วยเนาะ เปลี่ยน paddle นะคะ standard paddle เป็น external pad ตรงนี้นะคะ
สีแดง แล้วก็สีดำ
มีมาแล้วนะแปะครบหมด
แดงแดง
แดงเขียว
เปลี่ยนสายนะคะลืมต่อสายมาแล้วนะ
เขียว
แดง
เอา paddle นี้ออก
ขาวดำแดงเขียว
เขียวถูกไหม
ใช่ไหม
นี่นะคะหมุนนะ
หลุดไหมอะคะ
อย่าตกใจนะเขาจะมีสัญลูกศรให้ดูตรงนี้นะ เวลาเปลี่ยนนะคะ หมุนสีเขียวตามลูกศรนะคะ แล้วดึงออกนะไม่ต้องไปกระชากของเขานะ
เมื่อกี้พยายาม
แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายนะคะ
ไม่แกะด้วย
ที่จะต่อกับ external pad นะคะเขาจะมีเห็นไหมปลายแหลมๆให้มาชนกันตรงนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหมมีปลายแหลมสองอันชนกัน แต่พี่ก็จะจำว่าหางมันอยู่ข้างนอกพี่ก็กดไปตรงๆ ก็จะเข้าละมันจะเนี่ยออกมาตรงนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมต่อสายเข้ากับอันนี้นะคะ ต่อหมดแล้วไม่ต่อตัวนี้ก็ไม่ได้นะ มันจะมีด้านที่เป็นโค้งกับด้านที่เป็นแป้นใส่ให้ถูกนะคะ เนี่ย โค้งใส่กับโค้ง ด้านเรียบใส่กับด้านเรียบนะคะ ต่อไปตรงๆ เนาะแล้วก็แปะ เวลาแปะนะคะ มันจะมีสัญลักษณ์บอกเราอยู่แล้วนะคะ ตรงไหนเป็น sternum ตรงไหนเป็น apex นะคะ สามารถแปะหน้าหลังก็ได้ถ้าเป็นเด็กนะคะ อันเนี้ยถ้าเป็นหุ่นที่เราสอบก็แปะไปตรงแป้นนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะเสร็จแล้วเห็นไหมมันต้อง monitor EKG แต่ถ้ามันเป็น paddle EKG ก็ขึ้นนะอ๋อแต่ถ้าแปะอันนี้แล้วมันจะไม่มี paddle lead ให้เราละ มันจะขึ้นเป็น
มอนิเตอร์ lead 2
ให้มอนิเตอร์เป็น lead 2เสมอ เพราะว่า lead 2มันจะเห็น EKG ชัดสุดนะคะ ถ้าไซส์มันเล็กเพิ่มไซส์ตรงนี้
ข้างล่าง
ตรงนี้นะคะเนี่ย ไม่ขึ้น
ข้างล่างข้างล่าง
เออขอโทษ ขอโทษ นี่นะคะ เพิ่มไซส์เนาะตรงนี้เนาะถ้าไซส์ใหญ่เกินตรงนี้นะคะ เวลาเปิด pace นะคะ เปิดฟังก์ชัน pace สมมุติว่าเราต่อ EKG ต่อสายหมดแล้วเนาะทีม lead บอกว่าขอเปิด pace กดปุ่ม pace แต่ส่วนใหญ่เขาจะให้ทีม lead เป็นคนมาปรับ pace เอง ใครที่สอบเป็นทีหนึ่งอ่ะกรรมการเขาบอกว่าปรับเองนะคะตัวเองต้องมาปรับนะคะ